เอาดิ
สวัสดีครับช่างอ้ำครับผมทุกคน อันนี้ไม่ใช่วิชาถนัดผมด้วยผมจบบัญชีมาแต่ทุกวันเนี้ยเป็นช่าง วันนี้ซ่อมเครื่องเรือนะครับพอดี เกิดเหตุอะไรนะพายุอะไรเข้า
พายุ พายุ อะไรแตดสวดอะไรเนี่ยแหละ
แต่ใช่ไม่ใช่แต่สวดไหม
อ๋อไม่ใช่เนาะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำทุกคน นี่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 
ดูครับ พอดีเรือจมน้ำนะครับวันนี้ทำการล้างเครื่องนะ ล้างแบบล้างจริงๆ โอ้
ต้องมี ขาด
ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการแกะคาบูนะครับผมแล้วก็พวกหัวเทียนนะฮะออกมาล้างเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ล้าง ภายในเครื่อง ด้วยน้ำมันโซล่าละเอียดนี้เราจะมาประกอบเครื่องเข้าที่เดิมกัน
ได้แล้ว
หลังจากที่เราไล่ระบบแล้วเดี๋ยวเรามาเทสกันดูนะอันนี้เครื่องจมน้ำมานะผมไล่เบื้องต้น เอาตามแค่ความรู้ส่วนตัวผมนะผมไม่ได้เก่ง
เดี๋ยวตัวนี้ค่อยตั้งใหม่
ใช่เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ ลองเทสให้มันสตาร์ทติดก่อนเปิดยัง
พร้อมยัง
เออ
เดียวติดเลย
ช่างรู้สึกไงบ้างครับเนี่ย
แปลกใจกับตัวเองครับ
มันจะ นะมันติดได้ไง
เรี ยนจบบัญชีแท้ๆเอามาใช้กับเครื่องเรือได้ด้วย
<laughs>
แล้วก็ซ่อมติดแล้วด้วยนะเครื่องน้ำท่วมมาด้วย
ทีเดียวติดเลยนะ
ใช่
เอาเรื่องมา
very good
อืม
เนี่ย
ได้ไหมทำท่าเหมือน
ได้อยู่